สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาชม บอนสีลูกไม้สวยๆหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เอฟ ซี นี่เนาะนะคะ ก่อนจะไปดูบอนสีนะคะป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะ นี่นะจ๊ะเบอร์ป้าแมว โทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ค่ะวันนี้มีบอนสีลูกไม้สวยๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ สวยมากนะคะ เอฟ ซี เวลาเขาโตไปเนาะเดี๋ยวป้าแมวพาชมนะคะ พาชมเลยเนาะโอ้โห เอฟ ซี ถ้าให้ป้าแมวหยิบคะคะสีไปก็ได้นะคะ นี่นะนี่เขาแข็งแรงนะคะ นี่คือไม้เลี้ยงนอกตู้นะนี่นะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะใบเขาจะเป็นลักษณะนี้เนาะ นี่นะคะ มันมีหลายนะคะนี่ป้าแมวช่วยพาส่องนะคะนี่ รวมรวมกันได้เลยนะจ๊ะ เอฟ ซี นี่นะคะนู่นนู่นสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะเห็นไหมคะ อันนี้ ค่ะ สวยๆทุกกระถางนะคะป้าแมวพาชมนะคะ อันนี้อยู่ที่ สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ เห็นเป็นแบบนี้เห็นไหมนะคะ แบบนี้ก็เป็นกอนะคะ เป็นกอบางอันก็มีต้นเดียวนะ ที่ป้าแมวหยิบมานี่คือเขาสวยนะ สวยบางอันก็มีต้นเดียวเนาะต้นเดียวก็มีนะคะ เดี๋ยวป้าแมวหยิบให้ดูต้นเดียวก็มีนะคะค่ะหยิบค่าเขากันไปนะคะ เอฟ ซี ลูกไม้เนี่ยเดี๋ยวเขาโตไปเขาจะสวยนะนี่นะ ป้าแมวหยิบให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะนี่ แบบนี้มันก็มีใต้ล่างของเขานี่ เอฟ ซี บางอันก็มีต้นเดียวนะคะอย่าว่าป้าแมวนะป้าแมวนะตัวเองหยิบแล้วทำไมหยิบมีสองต้นนะ มันมีสองต้นป้าแมวก็หยิบไปดูสองต้นเนาะมันมีต้นเดียวให้ดูต้นเดียวนะคะ เนี่ยแบบนี้ เอฟ ซี เวลาเขากัดสีไปแล้วเขาจะสวยมากนะคะ นี่ก็มีสองต้นอีกแล้วนี่หยิบทำไมหยิบมีแต่สองต้นเนาะ เดี๋ยวหยิบต้นเดียวก่อนเออ มันหัวจะทิ่มนี่ค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ต้นเดียวเห็นไหมคะแข็งแรงนะคะ เอฟ ซี แข็งแรงทุกต้นจ้ะ เออ นี่ เห็นกันไหมเอ่ยนี่สวยๆเลยนะคะ นี่นะป้าแมวพาชมนะคะ นี่นะคะ วันนี้พามา ถึงลูกไม้แล้วสวยๆแล้วนะคะ เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี เห็นใบแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาโตไปเขาจะสวยมากนะคะ นี่นะ นี่นะคะป้าแมวพาชมมาถึงริมนี้เลยนะคะ ชอบแบบไหน โทรหาป้าแมวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบเป็นบอนลูกไม้จ้ะเห็นไหมคะ นี่นะจ๊ะ นี่อย่างนี้โตไปยิ่งสวยนะคะ เนี่ยอย่างนี้โตไปยิ่งสวยจ้ะนี่นะคะป้าแมวพาชมนะ ไซส์แข็งแรงทุกต้นนะคะ เอฟ ซี แข็งแรงทุกต้นจ้ะ นะคะป้าแมวพาชมเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกนะคะ ค่ะ ดูไม้ต้องดูใกล้ๆนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะป้าแมวพามาคนละฝั่งแล้วเนาะ นี่นะคะ แข็งแรงทุกต้นนะคะ ไปถึงใน เอฟ ซี ไม่ต้อง จะเอาไปอบอีกก็ได้นะคะ หรือไปเปลี่ยนกระถางแล้วไปอบอีกก็ได้นะคะ เนี่ยนะเอาไปอบอีกก็ได้นะ นะคะ เนี่ยเอาไปอบอีกก็ได้ยิ่งอบยิ่งโตนะคะ เนี่ยนะคะยิ่งอบยิ่งโตแต่นี่เขาเขาเปิดตู้โล่งเลยเขาเลี้ยงไว้ไม่ได้ปิดตู้นะคะ ไม่ได้ปิดตู้เขาเขาให้ไม้แข็งแรงนะคะ เวลาเราแพ็คแล้วจะได้แข็งแรงไม้แข็งแรงทุกต้นนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะจ๊ะ สวยทุกกระถางสวยทุกต้นเลยค่ะ นะคะป้าแมวพาชมเลย มีหลายหน้านะคะมีหลายหน้าสวยๆทุกนั้นเลย ค่าส่งมะเหมาอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะจ๊ะค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทจ้ะกี่กระถางก็ได้นะคะ โอ้ยสามกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ แบบนี้แบบนี้ถ้ามีไปต้นเดียวอย่างเงี้ย เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็อบอีกนะคะเนี่ยนะอบนะยิ่งอบยิ่งสวยจ้ะลูกไม้นะคะ แต่บางทีก็เป็นแบบนี้นี่นะคะแบบนี้ นี่นะจ๊ะ เนี่ยใบเขาจะทรงใบบิดแบบนี้เลยนี่นะคะ เออ ค่ะมาด้านนี้นะคะด้านนี้ก็เป็นมณีมรกตนะคะเอาไปราคาเดียวกันเลยนะคะนี่เป็นลูกไม้นะคะ เอฟ ซี ลูกไม้หน้านี้นี่นะคะเวลาเขากัดมันแล้วเขาจะเป็นสีลักษณะนี้นะคะ นี่นะจ๊ะ เอฟ ซี เห็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะนี่ป้าแมวทำไมส่งสีเขียวมาให้ฉันล่ะฉันไม่ได้สั่งสีเขียวฉันสั่งสีแบบนี้นะคะนี่ เวลาโตไปเขากัดแบบนี้นะคะเป็นบอนใบกลมสวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ รวมกันได้นะคะ เอฟ ซี รวมกันได้เลยนะนี่นะคะ อยู่ในราคา สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะเขาจะออกด่างมาลักษณะนี้นะจ๊ะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะคะว่าได้เขียวไปแบบนี้แล้วอืมไม่อยากได้เขียวเลยไม่เขียวปีเขาจะกัดมาแบบนี้เลยจ้ะนี่นะคะ อึ๊บเดี๋ยวป้าแมวให้ดูใบล่างๆเขาเนี่ยนะคะใบล่างเขาเห็นไหมคะเนี่ยใบล่าง ใบล่างเขาจะเขียวแบบนี้เลยค่ะเขาก็เริ่มกัดหน้ามาเรื่อยๆนะจ๊ะเปลี่ยนหน้ามาเรื่อยๆเลยค่ะลูกไม้นะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นสีแบบนี้ค่ะเห็น เอฟ ซี เห็นไหมคะนี่นะคะ นี่จ้ะ สีสวยๆทุกต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตู้ที่สามนะคะ เอฟ ซี ถ้าจะซื้อบอกป้าแมวนะป้าแมวตู้ที่สาม ตู้แรกอันนี้คือนี่คือตู้ที่สามนะคะป้าแมวจะรู้เลยนะนี่นะคะนี่ตู้ที่สามจ้ะ นี่นะคะลูกไม้จ้ะสวยๆเลย เอฟ ซี ชอบหน้าไหนบอกป้าแมวได้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้ที่แข็งแรงหมดทุกต้นแล้วนะคะไม่ต้องกลัวว่าไปถึง เอฟ ซี แล้วจะไม่แข็งแรงนะคะเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะนี่ป้าแมวหยิบให้ดูนะคะนี่นะคะเป็นลักษณะนี้จ้ะ นี่นะคะแข็งแรงค่ะแข็งแรงทุกต้นเลย อึ๊บ เอาแมววางก่อนนะ ค่ะชอบโทนไหนบอกว่าแมวนะคะตู้ที่สามอันนี้คือตู้ที่สามนะจ๊ะ นี่นะคะ เอฟ ซี เนาะ
ใบสั้นๆนี่ใบมันยาว
ค่ะด้านนี้ก็เป็นบอนกาบเทพสายลุงรวมไปได้เลยนะคะ เอฟ ซี รวมไปได้เลยเนาะนี่นะคะ ค่ะอันนี้เป็นตู้ที่สามนะคะ ถ้าชอบแบบไหนโทรหาป้าแมวนะคะ นี่จ้ะ ค่ะตอนนี้ย้อนกลับมาดูตู้ที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นตู้ที่หนึ่งจ้ะตู้แรกนะคะ ตู้แรกเนาะ เอฟ ซี บอกว่าแมวหยิบรวมกันไปก็ได้นะคะ นี่นะคะ ค่ะสวยๆทุกต้นนะจ๊ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีลูกไม้สวยๆนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยเลยเนาะบางต้นเนี่ยอุ้ยมันรวมกันอย่างเงี้ยค่ะบางต้นก็รวมเป็นลักษณะนี้นะคะเนี่ยเวลาโตไปแล้วมันจะสวยมากนะคะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางสี่นิ้ว นะคะ แล้วก็เอาอบอีกก็ได้นะคะ ลูกไม้นะ แต่บางต้นมันไม่ต้องอบแล้วในสายตาป้าแมวคือไม่ต้องอบแล้วอะเพราะเขาเขาแข็งแรงหมดแล้วอะแต่ถ้าเราอยากให้สวยเราก็อบเนาะมันเป็นลูกไม้ทรงใบกลมแล้วทรงเตี้ยค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยทรงเตี้ยสวยมากจ้ะ นี่นะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับลูกไม้สวยๆจ้า สวัสดีค่ะ